มหัศจรรย์ สิบคำสอน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ ข้อหนึ่ง เมื่อใดที่โมโห ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ มีอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ข้อสอง ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากลองดูดีๆ จะพบว่ามีแต่ถูกใจ หรือไม่ถูกใจ ข้อสาม เมื่อใดที่กลัดกลุ้มใจ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วคิดดูว่า ทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังบอกเราว่า เวลาของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้ว ข้อสี่ การได้พบหน้ากันในวันนี้ หมายความว่า หมดโอกาสได้เจอกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเราจะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม ข้อห้า เมื่อใดที่ถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร ข้อหก เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา มันก็แค่กระทบเรา ชั่วครู่ ชั่วคราว เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป ข้อเจ็ด เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทบทวนดูสิว่า ชีวิตนี้ ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน ข้อแปด เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไป ให้ลองไตร่ตรองดู ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไป ข้อเก้า อาจไม่รวยล้นฟ้า เหมือนเศรษฐีมีเงิน แค่สุขภาพแข็งแรง มากกว่าคนที่นอนอยู่ตามโรงพยาบาล ก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆ อีกมากเพียงใด ข้อ สิบ ความสุขง่ายๆ ที่เรามองข้าม วันนี้ยังกินข้าวได้ ยังนอนหลับสบาย แค่นี้คุณก็ถือว่าโชคดีกว่าใครๆ อีกหลายๆแล้ว